ยืนตรงนี้นะลูก บังหัว เห็นเลยตัวน้อย
ขออภัยนะครับมวยคู่ที่สิบเอ็ด มังกรบุรพา หมวดคนเอชลบุรีกับสามสิบสี่สิบเอ็ด สิบสองตกเก้าครับเพชรภูผาชิงแชมป์ครับ
มาไหม
สิบสามก็เป็นแม่ทัพหลวงขออภัยนะ
ตัวน้อยไม่เห็น
สิบสี่ครับ เสียเพชรรอ สิบเอ็ดมังกรบุรพา
ไหม หมดหมดไปเลยไหม
ครับในขอประชาสัมพันธ์นะครับวันที่หนึ่ง พฤศจิกายนนะครับงานประเพณีทอดกฐินวัดตะโก ตำบลบางพระอำเภอศรีราชา จังหวัด
เข้าไม่ได้นะคะไม่เข้านะคะ
ผู้นำในการกีฬามวยทองไทยพบกับกำลังไทยบ้านศิลปะมวยไทย
อย่าเพิ่งเข้ามาทางนี้ขอรบกวนอย่าเข้านะครับขอร้องครับ
ไม่ไม่เข้าหรอกครับ
นี่นี่นี่เขามาแล้วดูดิ นี่เขามาเขาจะไม่ให้เข้ามา ใช่ครับรบกวนหน่อยครับ
ไม่เข้านะคะไม่เข้านะคะ ไม่เข้านะคะไม่เข้านะคะ
หันหน้าให้น้อง
จับไว้จับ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 ป้าจับจับจับ